ภาษาใต้วันละคำครับพี่ใหม่ครดแปลว่าอะไรครับ
โคตรหนอซดหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
คดข้าวอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
ครดแปลว่า อะไรวะ
ไม่ใช่ครับ
ยัง แปลว่า
ยัง
จดอะ
ไม่ใช่ครับ
เล่นกิน
ไม่ใช่
หิว วิ่ง เดิน ยอมค่ะ
ไม่ตรง งอ คด
ไม่ใช่
ไม่รู้
คดนอนคดเนี่ยนอนนอนคดนอนน้อยเนี่ยนอนเลยเลยนอนคด
โอ้ง่ายอยู่แล้วพอดีมีแฟนเป็นคนใต้พอดีอะค่ะ คดเหรอคะคดนี่แปลว่าแบบว่า เอ้ยโกรธหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
คดแบบว่าหน้าคดอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เหมือนเหมือนโกรธกูแล้ว
ติดคอ
ไม่ใช่
ปากเบี้ยว
ไม่ใช่
โอ้คด แล้วกัดฟัน
ไม่ใช่
ทำปากอย่างงี้มาอย่างเงี้ยไหม
ครด
กดไหลย้อน สะอึก จกเปิบ
บทไหมบท
ไม่ใช่
อะไรวะ
งด ห้ามเอ่อวิ่ง
ไม่ใช่
นอน
ไม่ใช่
กิน ดื่ม
ไม่ใช่
ยืน ตะแคง เอียง
ยังยังไม่หยุดอีก ล่าสุด search เฉลยแล้ว เจอไหม
ครดแปลว่า ซุปอุ่นๆล้างคอเหรอ
ไม่ใช่
แปลว่าแทะ
ใช่
แทะคืออะไรอ่ะ คือ
กระดูกเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ แทะกระดูก
อ๋อ ที่เขาพูดว่าครดเลย อะไรนะ
ครดเลย
ครดเลย
มันมันนั่นแหละ